สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวจะพาเพื่อนๆมา ปลูกต้นไม้จากกิ่งปักชำน้ำของดาวนะคะ กิ่งไหนๆก็ปักชำได้นะคะ กิ่งไหนๆก็ชำน้ำได้ค่ะ วันนี้มากับต้นพวงครามหรือช่อม่วงนะคะ เพื่อนๆ ดาวมีต้นช่อม่วงที่บ้านดาวก็ มาปักชำนะคะ ดูรากของเขาค่ะเพื่อนๆ ออกตรึมๆ อันนี้ปักชำน้ำธรรมดาเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ปักทิ้งๆลืมๆไป ตัดกิ่งมาแล้วก็นะคะ ตรงข้อตาตรงเนี้ย เราก็เหลาๆให้เอาเปลือกออก แล้วก็นำไปแช่ในน้ำนะคะ ทิ้งไว้1 เดือนนะคะ ลืมๆไปค่ะ อันนี้ดาวก็แช่ในแก้วธรรมดานะคะ เราก็ทำเป็นแก้วพลาสติกใช้ได้ทั้งส่วนหัวส่วนก้นนะคะ อันนี้ก็แช่แล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ออกจะสีเขียวๆหน่อยนะคะ ตะไคร่น้ำ เวลาเขาเกิดตะไคร่แบบนี้เปลี่ยนได้นะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนน้ำได้ อันนี้ก็แบบทิ้งเอาไว้จนแบบรากจะเป็น เท่าแก่แล้วนะคะ <laughs> รากจนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ แล้วก็ น่าจะลงกระถางได้แล้วแหละนะเพื่อนๆ ดูค่ะว่ากิ่งไหนๆก็ปักชำได้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งของช่อม่วงนะคะ ดอกสีม่วงๆ เป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่ให้ช่อยาวๆใหญ่ๆ สวยงามมากค่ะ เวลาที่เขาออกดอกนะคะ อันนี้กิ่งอันนี้ไม่เป็น นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปลูกกันค่ะ เขามีรากแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะหาอาหารและพร้อมที่จะโตแล้ว นี่กำลังจะแตกอย่างอันนี้นะคะ กำลังจะแตกยอดใหม่ตรงตาเนี่ยค่ะกำลังจะแตกมาละ เดี๋ยวเรามาปลูกลงในกระถางกันเลยเนาะ วันนี้เรามีกระถางแค่ไซส์เบอร์6นะคะ จริงๆอยากใส่ ไซส์ใหญ่กว่านี้แต่กระถางขาดไม่มีนะคะ ก็มาเลยค่ะ ดินของเรานี่เป็นดินแบบว่า ใบก้ามปูเยอะมากดังนั้นดาวก็ใบข้างล่างนี้ก็ใส่ไปเลยนะคะ ดินซื้อตลาดทั่วไปค่ะ แต่ว่าดาวเอามาผสมใบก้ามปูแล้วก็ปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยมะพร้าวสับ ปนๆเข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้นะคะ จริงๆแล้วเขาปลูกง่ายมากเลยนะคะ เราก็ทิ้งแช่ๆไว้ อันนี้เป็นการชำน้ำนะคะ เพื่อนๆ รากก็มาเยอะมาก สีสวย พร้อมโต ก็จากนั้นพอดินลงแล้วก็ตั้งเลยค่ะ ตั้งให้ตรงนะคะ แล้วก็ ดินลงเลยค่ะ พวงคราม ปกติดาวไปซื้อกิ่งแบบนี้นะคะ ที่เขาตอนขายนะคะ กิ่งละ150ค่ะ แพงมากนะคะ แต่พอนี้มีโตที่บ้านต้นหนึ่งดาวเพาะทั้งเมล็ด แล้วก็ดาวใช้วิธีการปักชำไปด้วย กิ่งไหนที่มันพอสมควรที่จะตัดได้แล้วดาวก็ แทนที่จะตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็ทิ้งไปก็เอามาแช่น้ำไว้นะคะ เป็นการปักชำน้ำให้เขา จากนั้นก็ออกรากค่ะเพื่อนๆ ก็ขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ นี่เลย เลี้ยงเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดเขาแตกใบแตกยอดแตกอะไรเพิ่มเราก็ เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วได้ดู ด้วยว่าเขา รากเลิกโอเคไหมสุขภาพรากเป็นยังไงนะคะ ง่ายมากค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็รดน้ำค่ะ แล้วก็ ตั้งไว้ในที่ร่มรำไรอีกเช่นเคยนะคะ ต้นไม้ปลูกใหม่ ยังไม่ต้องออกแดดนะคะ ดูแลหมั่นรดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ก็ดูแลทุกวันอย่างใกล้ชิด เหมือนเด็กเล็กนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่เหลือนี้นะคะ มีรากเยอะๆแยะๆนี่ดาวก็จะไปลงกระถางปลูกใหม่นะคะค่ะหากใครชอบนะคะ อยากจะลองไปปลูกดูลองไปทำดูปักชำน้ำนะคะ กิ่งอะไรก็ปักได้ค่ะ ปักแล้วก็ มาเสียบน้ำแบบนี้ทิ้งเอาไว้รากขึ้นแล้ว เราก็มาลงกระถางกันนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ